ยูกะ โนะ ซุยเค เงาน้ำของดวงวิญญาณเรื่องเล่าตำนานญี่ปุ่น ต้องห้ามจากหมู่บ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ในหุบเขาลึกของจังหวัดยามานาชิมีข่าวลือถึงหมู่บ้านหนึ่ง ที่ไม่มีชื่ออยู่ในแผนที่ไม่มีถนนตัดผ่าน ไม่มีใครจำได้ว่าเคยอาศัยอยู่จริงชาวบ้านในเมืองใกล้เคียงเรียกมันเพียงว่ายูกะ เงาเร้นลับเพราะที่กลางหมู่บ้านนั้นมีสนามกว้างใหญ่ สีดำสนิทที่ไม่มีใครทราบว่าลึกแค่ไหน หรือมีอะไรอยู่ข้างใต้ตำนานของเงาน้ำ คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อกันมาว่าสนามแห่งนี้ ไม่ใช่น้ำธรรมดาแต่มันคือกระจกของโลกวิญญาณมีชื่อเรียกว่าซุยเค ภูมิทัศน์ของน้ำ แต่ใครที่มองลงไปในสตอนกลางคืนจะไม่เห็นเงาตัวเอง แต่จะเห็นเงาของผู้ตายที่รอการชดใช้ มีคำเตือนหนึ่งถูกสลักไว้ในศาลเจ้าเล็กๆข้างสระว่า อย่าหย่อนเงาของเจ้าลงในเงาน้ำ หากยังมีความลับในใจพิธีกรรมต้องห้าม ทุกปีในคืนเดือนมืดที่สุดชาวบ้านจะประกอบพิธีที่เรียกว่า คาเงมิซึเทศกาลเงาน้ำ โดยจะมีผู้หนึ่งถูกเลือกให้ลอยเงา ลงในสระด้วยวิธีการที่ไม่มีผู้ใดกล้าบอกต่อบางคนว่าพอวกเขาต้องถูกผูกติดกับแพไม้และปล่อยให้ลอยเงาตัวเองจนกว่าเงาของวิญญาณจะรับเอา ไปแทนที่ผู้ถูกเลือกจะไม่มีวันกลับขึ้นมาอีกเลยว่ากันว่า หากไม่มีผู้สละเงา ในพิธีวิญญาณในเงาน้ำจะเริ่มคลานขึ้นมาจากผิวน้ำทีละคนลากชาวบ้านลงไปเป็นข้อแลกเปลี่ยนผู้รอดกลับมา เมื่อสิบปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมิคุหนีออกมาจากหมู่บ้าน ในคืนพิธีเธอเล่าให้ตำรวจฟังถึงคนที่เธอเห็นในเงาน้ำ หน้าตาพวกเขาบิดเบี้ยวเนื้อผุพังแต่ทุกคนล้วนคือญาติพี่น้องที่เธอเคยเห็นรูปถ่าย ในศาลเจ้าเล็กๆ ริมสระพวกเขากำลังกวักมือเรียกฉัน แต่ในเงาน้ำนั้น ฉันเห็นฉันเองยืนอยู่ข้างพอวกเขาแล้ว ทั้งที่ฉันยังไม่ตายมิคู่หายตัวไปในคืนนั้น เองจากห้องพักที่ปิดล็อกจากด้านในเหลือไว้เพียงรอยน้ำดำเป็นวงที่พื้นห้องกับคำขีดเขียนจากเล็บคนว่า เงาฉันยังอยู่ที่นั่นและมันจะตามกลับมา